โหมดซอมบี้จะเข้า Delta Force Season 6 มีข้อมูลหลุดจากฝั่งจีนนะครับ ข่าวลืออาจจะมีการ collab กับเกมชื่อดัง และอาจจะมี skin ของตัวละครมาร่วมด้วย ซึ่งข้อมูลหลุดรอบนี้ได้แปลมาว่า อัปเดตเมื่อวันที่ 2 ตุลา 2025 ฤดูกาลใหม่มาพร้อมกับแผนที่ใหม่ โอเปอเรเตอร์ใหม่ อาวุธใหม่ และคอนเทนต์อื่น ๆ ในภารกิจสามเหลี่ยม Delta Ops Season 6 แผนที่ใหม่หุบเขาแห่งหอกยาว Long Spear Valley ได้เปิดโหมดซอมบี้ โหมดนี้จะเน้นการเอาตัวรอดเป็นหลัก ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ GTI เข้าไปตรวจสอบแผนที่ใหม่ Long Spear Valley ที่ปนเปื้อนเชื้อโรคแทนที่จะมีศัตรูปะบนแผนที่หรือเหล่าผู้เล่น แต่ศัตรูจะถูกแทนที่ด้วยฝูงซอมบี้ ผู้เล่นจำเป็นจะต้องจัดการภัยคุกคามนี้อย่างระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการใช้เสียงดัง มิฉะนั้นจะดูดซอมบี้เข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้พวกเราลุ้นกันมากๆเลยนะครับว่าตัวเกมจะออกมารูปแบบไหน ย้ำนะฮะ ข้อมูลนี้ยังเป็นข้อมูลหลุดจากฝั่งจีนนะครับและข่าวลือ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาก่อนเปิดซีซั่นใหม่นะฮะ อาจจะมีข้อมูลหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับ รับข่าวสารคอนเทนต์และสาระได้ที่ช่อง BeyonderTV